เมื่อวานคุยกันเรื่องความเป็นสมณะเนาะ ไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบเนาะ เดี๋ยวอ่านพระสูตรนี้ให้ฟัง จุลอัสสปุระสูตร ว่าด้วยข้อปฏิบัติ อันดียิ่งของสมณะ สมณะแปลว่าความสงบ ความระงับ ความสงบระงับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ อัสสปุระนิคม ของหมู่อังคาราชกุมาร เขตอังคะชนบท ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ประชุมชนย่อมรู้จักพวกเธอว่าสมณะสมณะ ก็แหละ พวกเธอ เมื่อเขาถามว่าท่านทั้งหลายเป็นอะไร ก็ปฏิญญาว่าพวกเราเป็นสมณะ ภิกขุทั้งหลายเมื่อพวกเธอนั้น มีชื่ออย่างนี้ มีปฏิญญาอย่างนี้ จึงควรศึกษาอยู่ว่า ข้อปฏิบัติที่ดียิ่งของสมณะอันใดมีอยู่ เราทั้งหลาย จะปฏิบัติข้อปฏิบัติอันนั้น เมื่อพวกเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ชื่อและปฏิญญานี้ของพวกเรา ก็จักเป็นความจริงแท้ ใช่แต่เท่านั้น พวกเราบริโภคจีวร บิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ของทายกเหล่าใด ปัจจัยทั้งหลายนั้น ของทายกเหล่านั้น ก็จักมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ถ้าเราปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับความจริงแท้ด้วย แล้วก็ปัจจัยสี่ที่ทายกนำมาถวายเนี่ย ก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากด้วย อันนี้ได้ผลทั้งสองฝ่ายนะ ได้ทั้งคนปฏิบัติด้วย และคนให้ทานด้วย อีกอย่างหนึ่งเล่าบรรพชานี้ของพวกเรา ก็จักไม่เป็นหมัน จักมีผลมีความเจริญ ภิกขุทั้งหลายก็อย่างไรภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุใดรูปหนึ่ง มีอภิชฌามาก อภิชฌาคือความโลภนะ ความใคร่ต่ออารมณ์ที่มากระทบ พออะไรมากระทบแล้วก็อยาก พอใจ นี่คืออภิชฌาโลภอยากได้ ยังละอภิชฌาไม่ได้ มีจิตพยาบาท ยังละพยาบาทไม่ได้ เป็นผู้มักโกรธ ยังละความมักโกรธไม่ได้ มีความผูกโกรธ ยังละความโกรธไม่ได้ มีความลบหลู่ ยังละความลบหลู่ไม่ได้ มีความตีเสมอ ยังละความตีเสมอไม่ได้ อันนี้เข้าใจไหมความตีเสมอ ก็คือตีเสมอท่านน่ะ ตรงนี้เป็นมานะอย่างหนึ่ง คือความถือตัว เราก็เก่งเหมือนท่านนั่นแหละ คือไม่เคารพครูบาอาจารย์ประมาณนั้น ก็คือตีตนเสมอท่าน
ขอโอกาสค่ะ ตรงนี้เรียกว่ามีมานะ
ก็เป็นมานะแหละ
ถือตัวเป็นมานะถือตัว
ใช่ก็คือวิธาสามก็จะมีดีกว่าเขา
ค่ะ
เราดีกว่าเขา เสมอกันกับเขา หรือว่าเร็วกว่าเขา สามอย่าง
ค่ะโยมได้ยินคำนี้มาตั้งนานนะแต่โยมไม่กล้าถาม โยมก็เลยเก็บไว้
ตีเสมอเนี่ยเหรอ
ค่ะตีเสมอแล้วก็ก็ยังมีคำว่าดีฝ่าเขา
อ่า ดีกว่าเขา
โยมได้ยินมาแต่โยมไม่กล้าถามโยมก็เลยก็เรื่องของใครก็เรื่องของท่านนะคะ
อ่าก็เป็นมานะคิดว่าเราดีกว่าเขา ก็คือไม่เคารพผู้ที่ควรเคารพ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา อันนี้เรียกว่าตีเสมอละ ยังมีความริษยา ยังละความริษยาไม่ได้ มีความตระหนี่ ยังละความตระหนี่ไม่ได้ มีความโอ้อวด ยังละความโอ้อวดไม่ได้ มีมายา ยังละมายาไม่ได้ คือตรงเนี้ยพระองค์ตัดในกรณีของอรหันต์นะ อรหันต์จะต้องละสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่พวกเรากำลังพยายามอยู่ไง ถ้าละได้หมดเลยเนี่ย คือจะถึงความเป็นสมณะที่บริสุทธิ์แล้ว มีความปรารถนาลามก ยังละความปรารถนาลามกไม่ได้ อันนี้ภาษาของสมัยก่อนนะนะ ตรงนี้ภาษาบาลีน่าจะเป็นความปรารถนาชั่ว ความปรารถนาเลวอะไรประมาณนี้นะ แต่บางสำนวนเขาก็แปลว่าลามกนะ แล้วแต่ภาษาพูดของแต่ละสมัย แต่ภาษาบาลีน่าจะเป็นปาปังอ่ะ คือบาปอ่ะ มีความเห็นผิด ยังละความเห็นผิดไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะยังละไม่ได้ซึ่งกิเลสเป็นมลทิน เป็นโทษ เป็นดังว่าน้ำฝาดของสมณะ อันเป็นเหตุให้เกิดในอบาย มีวิบากอันตนพึงเสวยในทุคติเหล่านี้แล เราจึงไม่กล่าวว่า ภิกขุนั้นเป็นผู้ปฏิบัติ ข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ อันนี้พระองค์ไม่เรียกว่าเป็นสมณะนะ ภิกขุทั้งหลายอาวุธชื่อมะตะชะ มีคมสองข้าง ทั้งชุบและลับดีแล้ว สอดไว้ในฝักและพันไว้ แม้ฉันใด เรากล่าวบรรพชาของภิกขุนี้มีอุปมาฉันนั้น ก็คือเป็นเหมือนดาบสองคมอะ กุโสยถาทุกขหิโต หัตถเมวานุกันตติ หญ้าคาจับไม่ดีย่อมบาดมือฉันใด สามัญยังทุปรามัตินิรยายูปกัตถติ ความเป็นสมณะเมื่อลูบคลำไม่ดีย่อมฉุดไปนรกฉันนั้น ก็พระสูตรจะสอนรับกันนะ เป็นเหมือนดาบสองคมเลย ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่ครองผ้าสังฆติ เราหากล่าวว่าเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงครองผ้าสังฆติไม่ กรณีที่บอกสมควรไปเมื่อวานอ่ะ ไม่เกี่ยวกับบวชหรือไม่บวชนะ นี่พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่าความเป็นสมณะไม่ได้อยู่ที่สังฆติ บุคคลถือเพศเปลือยกาย เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงเปลือยกายไม่ บุคคลที่หมักหมมด้วยธุลี เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงเป็นคนหมักหมมด้วยธุลีไม่ บุคคลลงอาบน้ำ อันนี้ลัทธิที่บูชาน้ำ เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงลงอาบน้ำไม่ บุคคลอยู่โคนไม้เป็นวัตร เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงอยู่โคนไม้เป็นวัตรไม่ อันนี้คือหนึ่งในข้อวัด ก็คือธุดงควัตรมีอยู่สิบสามข้อ ที่พระองค์กล่าวไว้ห้าข้อนะ การถือธุดงควัตรเนี่ยจะต้องถือด้วยตั้งใจว่าจะขูดเกลากิเลส ไม่ใช่อยู่โคนไม้เป็นวัตรตามคนอื่นคนอื่นอยู่เราก็อยากอยู่บ้างไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราต้องพิจารณาตัวเองว่าเราอยู่แล้วเนี่ยกิเลสเราหมดไหม ไม่ใช่ว่าเห็นพระรูปอื่นเขาอยู่กัน แล้วมีโยมมานับถือคิดว่าพระเป็นพระเข่ง อย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ควร คือเราต้องดูตัวเราเองว่าเราเหมาะตรงไหน อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นสมณะนะถ้าอยู่โคนไม้เป็นวัด
ขอโอกาสค่ะ อย่างที่เราไปอยู่โคนไม้เนี่ยเราก็พิจารณาตัวเราเองว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราปฏิบัติดีขึ้นไหม เราสงบไหม
อ่า
ก็ได้ใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่
ค่ะ
ต้องพิจารณาอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่อยู่เพื่อที่จะอวดคนอื่นว่าเราเนี่ยเคร่ง อ่าอันนั้นไม่ควร พระองค์ตรัสไว้การถือธุดงควัตรเนี่ย คือพวกแรกเนี่ยหนึ่ง เพราะเป็นผู้เขลา เพราะเป็นผู้งมงายจึงฉันเฉพาะในบาตร ในกรณีนี้ถ้าอยู่โคนไม้เป็นวัตรก็เอาโคนไม้เป็นวัตรไปแทนนะนะ ตรงนี้ก็จะแทนว่า เพราะเป็นผู้เขลาเพราะเป็นผู้งมงายจึงอยู่โคนไม้เป็นวัตร อย่างเงี้ยนะ คือคิดว่าตัวเองเป็นคน โง่คนเขลาก็เลยอยู่โคนไม้เป็นวัตร อันนี้กรณีแรก กรณีที่สองเนี่ยเป็นผู้ปรารถนาเลวทราม ถูกความอยากครอบงำ จึงอยู่โคนไม้เป็นวัตร อันนี้กรณีที่สอง กรณีที่สาม เพราะมัวเมาเพราะจิตฟุ้งซ่านจึงอยู่โคนไม้เป็นวัตร อันที่สี่เพราะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้าสรรเสริญจึงอยู่โคนไม้เป็นวัตร ข้อที่ห้าเนี่ยพระองค์ให้พิจารณาอย่างนี้ ก็คือเพราะอาศัยความมักน้อย สันโดษขัดเกลา ความเงียบสงัด และเพราะอาศัยว่าการอยู่โคนไม้เป็นวัตรนั้นน่ะมีประโยชน์อันงาม นี้จึงอยู่โคนไม้เป็นวัตร ต้องพิจารณาอย่างนี้ คือเพื่อขุดเกลากิเลสตัวเอง แต่สี่ข้อนั้นน่ะไม่ควร บุคคลอยู่ในที่แจ้งเป็นวัตรเราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงเป็นผู้อยู่ในที่แจ้งเป็นวัตรไม่ อยู่ในที่แจ้งเป็นวัตรก็เป็นธุดงควัตรอย่างหนึ่ง อันนี้พระเตก็ยังตีความไม่แตกนะว่าการอยู่ในที่แจ้งนั้นเป็นยังไง บุคคลอบกายเป็นวัตรเราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงอบกายไม่ บุคคลกินภัตโดยวาระ เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงกินภัตโดยวาระไม่ บุคคลที่ท่องมนต์ เราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงท่องมนต์ไม่ บุคคลที่มุ่นผมเราก็หากล่าวว่าเป็นสมณะด้วยอาการเพียงมุ่นผมไม่ ภิกขุทั้งหลายหากว่า เมื่อบุคคลครองผ้าสังฆติแล้ว มีอภิชฌามากก็ละอภิชฌาได้ มีจิตพยาบาทก็ละพยาบาทได้ มีความมักโกรธก็สละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธก็ละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่ก็ละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอก็ละความตีเสมอได้ มีความริษยาก็ละความริษยาได้ มีความตระหนี่ก็ละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวดก็ละความโอ้อวดได้ มีมายาก็ละมายาได้ มีความปรารถนาลามก ก็ละความปรารถนาลามกได้มีความเห็นผิดก็ละความเห็นผิดได้ ด้วยอาการสักว่าครองผ้าสังฆติไซ มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิต พึงทำให้บุคคลนั้น ครองผ้าสังฆติ ตั้งแต่เกิดทีเดียว พึงเชิญชวนผู้นั้นให้ครองผ้าสังฆติอย่างเดียวว่า ท่านผู้มีหน้าอันเจริญ มาเถิดท่านจงเป็นผู้ครองผ้าสังฆติ เมื่อท่านครองผ้าสังฆติอยู่ มีอภิชฌามากก็จะละอภิชฌาได้ เป็นต้นนะนะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่า ถ้าการครองผ้าสังฆติเนี่ยมันทำให้คนคนนั้นน่ะละความโลภละความโกรธได้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นญาติของเขาเนี่ยก็คงจะให้ห่มตั้งแต่เกิดแล้วถูกไหม ถ้าการห่มผ้าเนี่ยมันทำให้เขาละความโกรธความโลภอะไรได้นะ ฉะนั้นการที่จะเป็นสมณะได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกาย มันอยู่ที่ตัวเขาเองจะขูดเกลากิเลสหรือเปล่านะ ก็ในกรณีแห่งเปลือยกายเหมือนกัน ลงอาบน้ำ ท่องมนต์ ถ้าการท่องมนต์มันบริสุทธิ์ได้เนี่ย ญาติสาโลหิตเขาก็จะพาสวดมนต์ตั้งแต่เด็กแล้วถูกไหม บางคนสวดมนต์ ก็ยังละอวิชชาไม่ได้ สวดมนต์ก็ยังละพยาบาทไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ที่การสวดมนต์นะ ยังเอ่อลิษยา ยังตนียังโอ้อวดอยู่ ภิกขุทั้งหลายก็อย่างไรภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุรูปใดรูปหนึ่งมีอภิชฌามากก็ละอภิชฌาเสียได้ มีจิตพยาบาทก็ละพยาบาทเสียได้ มีความมักโกรธก็ละความมักโกรธเสียได้ มีความผูกโกรธก็ละความผูกโกรธเสียได้ มีความลบหลู่ก็ละความลบหลู่เสียได้ มีความตีเสมอก็ละความตีเสมอเสียได้ มีความริษยาก็ละความริษยาเสียได้ มีความตระหนี่ก็ละความตระหนี่เสียได้ มีความโอ้อวดก็ละความโอ้อวดเสียได้มีมายาก็ละมายาเสียได้ มีความปรารถนาลามกก็ละความปรารถนาลามกเสียได้มีความเห็นผิดก็ละความเห็นผิดเสียได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะละเสียได้ซึ่งกิเลสอันเป็นมลทินเป็นโทษเป็นดังว่าน้ำฝาดของสมณะอันเป็นเหตุให้เกิดในอบายมีวิบากอันตนพึงเสวยในทุกขติเหล่านี้แล เราจึงกล่าวว่าภิกขุนั้นเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ภิกขุนั้นย่อมพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งปวงนี้ เมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งปวงนี้ ปราโมทย์ก็เกิด เมื่อเธอเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อเธอมีใจปีติประกอบด้วยปีติแล้ว อันนี้นามกายอีกแล้วนะ อันนี้ไม่น่าจะมีนาม กายก็สงบ เธอมีกายสงบแล้วก็เสวยสุข เมื่อเธอมีสุขจิตก็ตั้งมั่น เธอมีจิตสหรคตะ ก็คือแปลว่าประกอบด้วย เมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ อ่า ก็อย่างที่บันเตกล่าวทุกวันนะนะ ตอนนั่งสมาธิเสร็จแล้ว พอจิตเราสงบแล้วปุ๊บเนี่ย พระเจ้าให้เราแผ่เมตตา สังเกตดูก่อนที่เราจะแผ่เมตตาได้เห็นไหม มันต้องละอกุศลทั้งปวงเลยนะ เห็นไหม ไม่งั้นแผ่ไม่ได้นะ ทั้งความโอ้อวดอิจฉาริษยาต่างๆเนี่ย ตนี ตีเสมอทุกอย่าง ต้องละสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก่อน ไม่งั้นแผ่ไม่ได้นะ ก็อย่างที่บันเตกล่าวทุกวันนะนะ บทแผ่เมตตา ภิกขุทั้งหลายสระโบกขรณีมีน้ำใสจืดเย็นสะอาด มีท่าอันดีน่ารื่นรม ถ้าบุรุษมาแต่ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ และจากที่ไหนๆ อันความร้อนแผดเผา เร่าร้อนลำบาก ระหาย อยากดื่มน้ำ เขามาถึงสระโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำและความกระวนกระวาย เพราะความร้อนเสียได้แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลกษัตริย์มาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิตณภายใน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระองค์ก็เปรียบเหมือนเวลาเราอยู่ทั้งโลกใช่ไหม เราวุ่นวาย ก็เปรียบเหมือนเราร้อนเดินทางมาเหนื่อย มาเจอสระน้ำใสสะอาดโอ้เนี่ย นั่นก็คือพรหมวิหารสี่นั่นเอง มันเย็นสบายสงบนะ ทิ้งความวุ่นวายทั้งโลก มาเจริญพรหมวิหารสี่ ก็จะได้ความสงบ เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลพราหมณ์ สกุลแพทย์ หรือเวทนะ แล้วก็สกุลสูตร สกุลสูตรนี่คือคนจน ก็คือวรรณะสี่นั่นเอง กษัตริย์พราหมณ์เวทสูตร ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลไหนๆก็ตามมาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิตณภายใน เรากล่าวว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลกษัตริย์บวชเป็นบรรพชิต เธอทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะสิ้นอาสวะด้วยความรู้ยิ่งโดยตนเอง เขาถึงพร้อมแล้วอยู่ในชาตินี้ เรากล่าวว่าเป็นสมณะเพราะสิ้นอาสวะทั้งหลาย อันนี้คือสมณะที่บริสุทธิ์ที่สุดละ
โยมขอโอกาสโยมระลึกถึงได้ที่ว่าที่เป็นช่างปั่นหม้อค่ะค่ะเนี่ยค่ะพอพระสูตรนี้ขึ้นมาค่ะเขายังต้องดูแลพ่อแม่ตาบอดอยู่อะตายไปเขาได้เป็นถึงอนาคามีค่ะ
อนาคามี
ไม่ต้องออกบวช แต่เขาก็รักษาพรหมจรรย์เลยนะคะเขาไม่ใช้เงินทองเขาไม่อะไรเลยนั่นน่ะ
ใช่
ค่ะ โยมระลึกได้ถึงพระสูตรนี้เลยอะค่ะ
อืม อ่า นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนๆ ก็สามารถทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะสิ้นอาสวะด้วยความรู้ยิ่งโดยตนเอง เข้าถึงพร้อมแล้วในชาตินี้ เรากล่าวว่าเป็นสมณะเพราะสิ้นอาสวะทั้งหลาย
ขอโอกาสค่ะพันเต จากพระสูตรเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าส่วนหนึ่งมาจากสัลเลขธรรม ถือว่ากิเลสแต่ละตัวที่อยู่ในพระสูตรเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญเกือบจะทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช่ก็คือพระองค์ก็ตรัสไว้แล้วว่าเป็นข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะไง
ค่ะ แต่ละตัวมันก็มีความโดดเด่นไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ถ้าเกิดว่าเราฝึกสติให้ตามรู้แต่ละตัวได้
อ่า
หมายถึงว่าวันนี้ตัวนี้อาจจะเกิดกับเรา เราก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นกับเรา แต่พอไปอีกวัน ไอ้อีกตัวมันเกิดกับเราอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ตามรู้ เออ วันนี้มันเกิดตัวนี้นะ
อ่า คือแต่ละตัวเนี่ย แต่ละคนก็มีไม่เท่ากันนะ อภิชฌา ความโลภ พยาบาท ความโกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่ ตีเสมอ ความริษยา ความตระหนี่ ความตระหนี่นี่คือมันมีตั้งแต่หยาบๆไปจนถึงละเอียดเลยนะ อย่างบางคนเนี่ยตระหนี่แบบเห็นๆเลยคือไม่ชอบให้ทาน ขี้เหนียวเนี่ยอันนี้แบบหยาบมาก แต่ตระหนี่แบบละเอียดก็คือ ขยันให้ทานแต่หวังผลอยู่อันนี้ก็ตระหนี่ไม่จาคะไง ตระหนี่ที่ละเอียดที่สุดก็คือ ตระหนี่ว่าขันธ์ห้าเป็นของเรา อันนี้คือตัวละเอียดที่สุด คิดว่ารูปเป็นของเราเวทนาของเราสัญญาของเราสังขารวิญญาณของเรา เนี่ยยังมีความตระหนี่อยู่ โอ้อวด มีมายา มีความปรารถนาเลวทรามหรือลามกเนี่ยนะ ข้อสุดท้ายคือมิจฉาทิฏฐิ ถ้ายังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่เนี่ย ก็จะเข้าถึงความเป็นสมณะไม่ได้ เนี่ยทั้งหมดเลยก็จะอยู่ในหมวดของสัลเลขธรรมเนาะ
กอไก่ครับบันเต สี่สี่คู่ที่เป็นการขัดเกลา และและมีอยู่คำหนึ่งครับจิตตุปบาทนะครับ ผมลองเสิร์ชหาในอีติปิฎกะแล้วหาไม่เจอครับว่าความหมายหมายถึงอะไร ขอบันเตเมตตาหน่อย
จิตตุปบาทก็คือเหมือนเราตั้งจิตแรกเริ่มอะว่าเราจะทำ มันจะมีคำว่าจิตตะบวกกับคำว่าอุปาทะอุปบาท อุปบาทก็คือการเกิดขึ้น มีจิตแรกที่มันคิดที่จะทำอะเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าจิตตุปบาทละ คือยังไม่ได้ทำอะแค่คิดจะทำก็ดีแล้ว อ่าอันนี้ก็อ่านพระสูตรเกี่ยวกับความเป็นสมณะให้ฟังนะ